วันนี้เอง นะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูล นะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วไอ้วุฒิเอาไม้ตัวนี้นะบนไหน บนล่างนะครับอย่างละตัว นะครับ เช็ค ทดสอบครับนะครับในนามของพี่น้อง ตำบลดงลิงครับต้องขอต้อนรับนะครับท่าน นายกนะครับนายกไข่มุกนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลในวันนี้นะครับซึ่งท่านให้เกียรติกับทาง พี่น้องเราชาวตำบลดงลิงนะครับที่ จัดการประกวดการแข่งขัน To be number one นะครับครั้งที่1ของตำบลดงลิงในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอีกครั้งหนึ่งครับท่านเดินทางมาแต่เช้าเลยวันนี้ด้วยภารกิจภาระงานนะครับของท่านค่อนข้างที่จะวันหนึ่งนะครับไปเยอะมากเลยทีเดียวในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตว่าวันนี้นะครับในการ ประกวดการแข่งขัน To be number one นะครับตำบลดงลิงครั้งที่1นะครับในวันนี้นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่เราได้ จัดกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับและที่สำคัญพี่น้องทั้ง8ชุมชน17หมู่บ้านนะครับรวมไปถึงลูกๆนักเรียนนะครับทั้ง6โรงเรียนในวันนี้นะครับที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตนำเรียนถึงกำหนดการอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะได้เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะครับขึ้นบนเวทีนะครับในช่วงที่ท่านขึ้นบนเวทีนะครับท่านจะทำความเคารพนะครับพระบรมฉายาลักษณ์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับหลังจากนั้นท่านจะเดินมาประจำที่โพเดียมด้านหน้านะครับหลังจากนั้นพิธีกรก็จะได้เรียนเชิญคณะกรรมการจัดโครงการประกวดโครงการแข่งขัน To be number one ครั้งที่1ครับหรือว่า ตำบลดงลิงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดนะครับประจำโพเดียมด้านหน้านะครับวันนี้นำโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลดงลิงท่านชุมพลศิริพักษ์นะครับพร้อมด้วย ผู้พร้อมด้วยพ่อกำนันนะครับสิริพงษ์บำรุงรัตน์พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งสองแห่งครับทั้งสวนโคกทั้งศรีฐานพร้อมด้วยท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงลิงแล้วก็คณะ ผู้นำท้องที่นะครับเข้าแถวด้านหน้าจะได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการในวันนี้ครับหลังจากท่านคณะกรรมการ รายงานเสร็จนะครับท่านประธานครับก็จะได้พบปะและกล่าวเปิดโครงการประกวดการแข่งขัน To be Number One หรือว่าดงลิงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดครั้งที่หนึ่งนะครับนี่คือกำหนดการนะครับพิธีการในวันนี้นะครับ ทั้งหมด แถว อุ้ม นะครับนี่คือ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นบุคคลที่ถือว่าได้รับการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีครับวันนี้ทั้ง 8 ชุมชน 17 หมู่บ้านบวกกับลูกๆนักเรียนนะครับทั้ง
แต่เบิ่งไลฟ์สดผมนะ แต่เบิ่งไลฟ์สดผมนะ
6 โรงเรียนในวันนี้นะครับ
กดออกได้หรือเปล่า
ครับเดี๋ยวขอ อนุญาตนะครับเข้าสู่พิธีการนะครับเปิดโครงการประกวดการแข่งขัน
เครื่องคุณ
To be Number One นะครับตำบลดงลิงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดครั้งที่1นะครับด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เครื่องคุณ เครื่องนี้ YouTube เครื่องนี้ YouTube
เองนะครับท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะครับวันนี้ท่านมีภาระงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับท่านเดินทางมาแต่เช้าในวันนี้นะครับเพื่อเปิดโครงการประกวดการแข่งขัน To be Number One นะครับในวันนี้นะครับเรียนท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านชุมพลศิริภักดิ์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลดงลิงครับท่านอัตพลเจียงวิเศษประธานสภาเทศบาลตำบลดงลิงครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านที่สำคัญวันนี้นะครับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันโครงการประกวดการแข่งขัน To be Number One ตำบลดงลิงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดด้วยความเคารพทุกท่านครับกับผมเจริญประกอบเลิศครับหัวหน้าสำนักงานปลัดเทศบาลตำบลดงลิงครับวันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับโครงการประกวดการแข่งขัน To be number one นะครับหรือว่าตำบลดงลิงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดครั้งที่หนึ่งในวันนี้ครับ ในลำดับต่อไปครับให้ขอเรียนเชิญคณะกรรมการจัดโครงการประกวดการแข่งขัน To be number one ครับได้ เข้าแถวนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับนำโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลดงลิงครับท่านชุมพลศิริภักดิ์ครับท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับท่าน พ่อผู้ใหญ่สิริพงศ์บำรุงรัตน์ครับในนามของ ผู้นำท้องที่นะครับกำนันตำบลดงลิงครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านผู้นำท้องที่นะครับผู้นำท้องที่ครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับทุกตำบลท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับในวันนี้ขออนุญาตนะครับในวันนี้นะครับ ในลำดับต่อไปให้ขอเรียนเชิญท่านประธานครับท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับได้ ประจำแท่นด้านบนครับโดยท่านจะทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ของ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานประจำโพเดียมด้านหน้าครับ ลำดับต่อไปให้ขอเรียนเชิญคณะกรรมการจัดโครงการประกวดแข่งขัน To be Number One ได้รายงานการดำเนินงานกับท่านประธานในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทั้งสองรพสตนะครับเรียนไปถึงท่านผู้นำสถานศึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ เทศบาลตำบลดงลิง 17 ชุมชนนะครับเรียนไปถึงท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภา เรียนไปถึงท่านกำนันศิริพงศ์ พร้อมด้วยผู้นำชุมชนทั้ง 17 หมู่ พร้อมด้วยพี่น้อง นักกีฬาในวันนี้ที่จะเข้าร่วมแข่งขันทั้ง 17 ชุมชน 17 หมู่บ้านพร้อมด้วยลูกๆ 6 โรงเรียนในวันนี้ ครับกับผมชุมพลศิริภักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดงลิง ครับพร้อมด้วยพี่น้องตำบลดงลิง นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬา TO BENUMBER ONE นะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นครั้งที่1ประจำปี 2023 เป็นครั้งที่1ตามที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านศรีฐานและก็บ้านสมโคกนะครับอำเภอนาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ในการจัดการ แข่งขันกีฬาโครงการ TO BE NUMBER ONE ในวันนี้นะครับในกลุ่มโรงเรียนประถมศึกษาพร้อมด้วย จำนวนประถมศึกษา 6 ทีมนะครับอย่างน้อยทีมละ 12-15 คน แล้วก็กลุ่มประชาชนนะครับในพื้นที่ตำบลดงลิงจำนวน 16 ทีมอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 20 คนจำนวน 17 หมู่บ้าน ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้จะมีคณะคุณครูผู้ปกครองนักเรียนอสมแม่บ้าน นะครับ ร่วม งานกันประมาณอย่างน้อย 400 คนนะครับเพื่อสร้างกระแสค่านิยมเสริมสร้างความคุ้มค่าปลุกจิตสำนึกให้กลุ่มนักเรียนเยาวชนประชาชน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและสร้างกระแส ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับมีกิจกรรมในการอบรม ในเรื่องยาเสพติดกิจกรรมในการออกกำลังกายระดับประถมศึกษาและกลุ่มประชาชนทั่วไปในชุมชน และกิจกรรมแข่งขันกีฬาออกกำลังกายแสดงถึงความ มี ความสร้างสรรค์ผสมผสานกับการออกกำลังกายและประยุกต์และไทยประยุกต์พื้นบ้านสร้างบท บัญญัติใหม่ การผสมผสานระหว่างดนตรีกีฬาในการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทำให้ประชาชนมี สุขภาพที่ดี ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงและกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ เวทีเครื่องเสียงจากเทศบาลตำบลดงลิง และคณะกรรมการตัดสิน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพกำมะลาไสยโรงพยาบาลกำมะลาไสยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านข้าวหลามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านนามน และครั้งนี้นะครับขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนผู้ภาคีเครือข่ายผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องทุกภาคีเครือข่าย นะครับรพสต.ผู้นำชุมชน สมาชิกสภาคณะคุณครูพร้อมด้วยผู้นำ สถานศึกษาพร้อมด้วยนักเรียน ประชาชนในเทศบาลตำบลดงลิง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานเปิดโครงการ TO BE NUMBER ONE ครั้งที่1ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ บัดนี้ขอขอบคุณมากครับ
เรียนท่าน